สวัสดีครับเมนูไม่ง้อน้ำมันเช่นเคยนะครับพอดีจะอุ่นกับข้าวทาน เนาะ ที่ทานไม่หมด ของมื้อเช้าก็เลยเอามาอุ่น ทำยังไง เพิ่มโปรตีนเนาะวันนี้ยังไม่ได้ทานไข่ดาว ก็เลยเดี๋ยวมาอุ่นกัน โดยที่ว่าอุ่นกับข้าวไปด้วยแล้วก็ทานไข่ดาวไปด้วย เดี๋ยวมาดูกันนะอุ่นให้มันร้อนก่อนแป๊บหนึ่งสักครู่ พอเริ่มร้อน เนาะก็เริ่มร้อนปุ๊บ เมนูผมไม่ได้ใช้น้ำมันนะ พอเริ่มร้อนแล้วเดี๋ยวผมจะตอกไข่ลงไปตรงกลาง ตอกไข่ลงไปตรงกลาง ปกติผมก็จะทานไข่ประมาณวันละ2 ฟอง เปิดไฟอ่อนๆนะครับ สักครู่หนึ่งก็เขี่ยนิดหนึ่ง เพิ่มรสชาติเพิ่มหน้าตา ตอกไข่ลงไป หนึ่งฟอง นี่ก็อีกหนึ่งฟอง เป็น2 ฟองเป็นไข่คู่ แล้วก็ ปิดฝา เพื่อให้ความร้อนจะได้ไม่กระจายนะครับ โอเคเรียบร้อยแล้วครับแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วได้กินไข่ดาวร้อนๆนะครับ แล้วก็เตรียมข้าวสวยร้อนๆไว้สักจานหนึ่งนะครับ แล้วก็ ตักลงไปบนข้าวสวยร้อนๆ น่ารับประทานเรียบร้อยครับ แล้วก็แล้วแต่ครับผมก็จะโรยต้นหอมลงไปนิดนึงเนาะ จะใส่พริกน้ำปลาก็ได้ครับหรือแล้วแต่ผมจะเหยาะด้วย น้ำปลา นิดนึง ก็เหมือนได้ไข่ดาวละ โอเคนั้นคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากกดแชร์ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ ไข่แดงกำลังน่าทานเลยครับอร่อยรสชาติดี นะครับ โอเค กำลังน่าทานเลยโอเคครับสวัสดีครับ